สูงมันสูง
ขอบคุณค่ะ ตาจ่อยเห็นปะพี่ยังจำจำผิดคน เลยบ่เอิ้นชื่อเหรอ ไปแล้วไปแล้วจะไปหาพี่แก้มแม่แก้มแล้ว
มันแก่ยังไง
มาถึงกล้องให้
มันแก่ยังไง มันแก่ยังไง เอาแล้ว
เอาแล้ว
เรียนแล้ว
เอาออกรายงานเขานะเหรอ
เรียนแล้วเรียนแล้วงูอย่างนี้
เข้าไปแม่แก้ม
งูหลาม
ใครสร้างเอาอันของเล่นมาให้
ขอเขียนคิวแล้ว
เด็กน้อยเล่นดีแท้
อุ้ยทำไมมันยัดเข้ายากจัง
เป็นสปริง
เป็นสปริงมันต้องค่อยๆยัด ขาไม่ไปใส่หรอ
หยอกแล้วล่าสุดน้องมาหยอกมาใส่ลอก ตกใจ นี่ไงลอกทางนู้นนะ
ไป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 เจ็ดทางไม่ดี
ตื่นเบิร์ด
ไปผู้ใดที่เป็นเป็นผู้ส่งรายทันต่อไป
ครับผม
ไม่มันเปิดได้
ขนมมาจากมาจากเมืองนอก
มันคลิปมันปิด
ใช้คลิปให้พี่พร้อม โอ้ผลบ่มีเล็บ ว้า มันหันไปคนละทาง มันหันมาใส่แม่ ว้า
โอ๊ยมันเป็น
ก็มาหันใส่เจ้าของ
อาหารใส่หนาเจ้าของ
มันคนเปิดมาได้มันเล็บมันติดเล็บ
เกมมาเกมมาใส่ค่ะ
ไปจำมันจะเปิดได้บ่
อารมณ์ขางดิ
หาแนวเล่นดีดีนะ ไม่ได้เหรอโยม
ไปแล้ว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  ตูนเอาไว้น้ำพี่นนท์น่ะพี่นนท์ยุกพี่นนท์ พี่นนท์ยุกข้างรถน่ะ
ควีนเกอร์ไหมสมัยก่อนไหม เอาเกิดทั้งนี้ไหมอย่าอย่า
ดีได้ไปคืนได้แล้ว บาแดกเอ้ย อุ้ยแม่จะขึ้นมาจะขึ้นมาไปมันฟงถึงนังเทิง ฟงยังไง คิดว่าเป็นขนมมิลีเนาะ เออ แกแบบ อุ้ยอุตส่าห์อ่านยากดีวันนี้ขนม อุตส่าห์เพิ่นอยากแล้วเนี่ย นี่น่าไปเหี่ยวก้อนก็จะมีเหี่ยวแตก
ไปก็ไปไปก็บางอย่างเจอแล้วอยู่ร้านขายสัตว์
มึงก็มาปาก
ไปก็บางอย่างเจอร้านขายสัตว์เนี่ย
มันไหน เอาสิ
เออ ตื่นจังสิได้ไหม
กันแท็กทีมกันแม่
ตื่นแบบนี้ได้ไหมมันค่อยเป็นตา
จะเป็นตาตัวบ่
แมน
ไปผู้ใดสิเป็นเหยื่อรายต่อไป
ไอ้พ่อเอก เปิดเบิ้ง
มันฝรั่ง
ขนมปังฝรั่ง
พ่อเอกเปิดแม่โดมเตือน ว้า มันส่งหาแม่โดม แม่โดมเตือน มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย
เขาคิดว่าจะพุ่งออกมาวะจอมบอล ตั้งใจแห้ง
ไม่ไหวเลยสัน หน้าแดงเบิด
ไม่ไหวเลยอ่ะ
ฮัลโหลบอกเอกไม่ใส่หัว แล้วย่างยกเสานะฮัน
ลูกพี่เอก ลูกไปน้ำกัน
แยกกันอยู่หมองขันแล้วใช้เสียงย่างมัน
ไปหาเลาะ
ได้ชิมเราเราไปหาอะไรใช้น้ำกระเทียมหน้า ได้ชิมน้ำกระเทียมหน้า
ไปทางนู้นหรือมั้ง เขาจะขายบอกเขาจะขายเสียแค่หน้าแบบนั้น
เอาไปเอาไปหาพี่มอดว่าซั่นอันลากขอโทษเด้อว่าซั่นพี่มอดเลยบ่ตื่น
ต่างประเทศไปเปลี่ยน
เดี๋ยวมันจะต่างประเทศไปเปลี่ยน
ก็จะไปเปลี่ยนแซ่บแซ่บก็จะต้องแซ่บมากนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ๊ยตาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นนท์จับไว้ให้จากบาทเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แม่แดง
คุณเออร่อยมาก อันสุดท้ายอีหลี แจกมาครบแล้ว รสชาติดีมาก อีหลีอันนี้พูดจริงๆ แล้วทีนี้เอามาจากเชียงรายน่ะเขาเอามาฝาก เอามาจากเชียงรายคุณเด็ก
อันนี้มันฝรั่งไหม
มันฝรั่ง
กระป๋องมันฝรั่งกับมันฝรั่งละเนาะ
มันฝรั่งจริงๆไม่ได้โกหก
อีหลี
ก็มาโฮมกันนะสิ
เอากระทายกินแบบนี้ทุกมือแหม่
ขึ้นนิ่งขึ้นเงียบนะสิ
เอา
ไม่ได้เก
ขนมของเร็วขนม
ขนมไหม
เลยอร่อย
เชียงรายเด้อเอามาจากเชียงรายคุณเด็ก
ลูกเอามาให้กินกับบ่กิน
เก็บไว้ก่อนกันนะ
เอา
กินเดี๋ยวนี้แม่
เดี๋ยวนี้ให้เปิดกิน
ชิมรสชาติเพราะว่าเดี๋ยวไปบอก
อุ้มอิงอุตส่าห์มาให้เนาะ
เร็ว
แม่ ว่าอะไรก็ไม่เข้ามาอลิสรู้รู้เลยอ่ะ
แม่โดมห้องว่าหัน
ดูพี่แดง แล้วดูอลิสมันจะเข้ามาไม่เข้ามาเลยโอ้ย
อลิสบลูเลียงอลิสเป็นไงลูก
เหรอ
คู่ไก่โดนก่อนเพื่อนร้องหวาก
โอ้ยหนอหาแกงก้นอีก
กูไก่ร้องแบบเสียงแมนมากอ่ะ
ๆยังหายใจไปทั่วท้องเลยตอนนี้
อลิสกลัวไหม น้องกลัวไหม เนี่ยขนมเนี่ยน้องกลัวไหมเนี่ย
ไม่กลัวอลิสเป็นคนแกล้งเพื่อน
ผู้ใดเป็นไรต่อไปซะ
มี่
ผู้ใดเป็นไรต่อไปซะ
เล่นหมอรันมาไปแล้วเหรอ
ประยุทธ์
แดนเซอร์ โทรศัพท์พี่เออร์หัน
เออ
เออพี่เออร์ ไบเออร์น่ะ
ไปแล้วพุ่น
ไม่ใช่
อยู่หันมี
เนียนอยู่แต่ว่าเนี่ย